ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ พิกัดก็อยู่บ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ครับผม นี่ก็มีงัวแม่ลูกงามๆ มาฝากพี่ฝากน้องครับ งามคัก น่าเลี้ยง น่าไปเก็บ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้เด้อครับ ผมเอาออกมาผูกใส่ทางกินหญ้าเนี่ยครับ บ่มีหญ้าจะกินเลย นี่ครับ มาเลี้ยงนำหนทาง เบิ่งลูกสาวครับ ลูกสาว 5-6 เดือนครับ KF68 ครับ งามครับ ได้คลิปหูดำ จิ้มดำเบิดเด้อครับ แข้งขาใหญ่ดี ลูกก็สิ 5-6 เดือนแล้ว มันสูงอยู่ประมาณ 110 120 แล้วล่ะลูกเบิ่งแล้วครับ เจ็บครับ งาม แข้งขาดีเบิ่งโลด พุ้นขาใหญ่ครับ ถ่ายเบิ่งโลด โคกหางครับ งาม แม่ครับ แม่หัวโล้นครับ นาเลี้ยงครับ นาเจ็บ ใหญ่ยาว สูง 145 บวกลบครับ หัวโล้นครับ ลูกก็สิหัวโล้นธรรมชาติแหละเด้อพวกอะ ลูกก็สิคิดว่าสิบ่มีเขานะเด้อพวกอะ แต่ว่าแม่นี่ออกเขาพอสิปีแน่นี่แหละครับ แข้งขาดี หางลามลึกดีนะครับเด้อ โครงสร้างใหญ่ยาวดี ใหญ่ ผมถ่ายเบิ่งรอบๆ ถ่ายครับ ครับ ครับ กินหญ้าดีครับ ครับ หิว เสียหิว บ่มีหญ้าให้กิน หญ้าหว่านไว้ก็ใหญ่บ่ทัน เกิดบ่ทันครับ ครับ ปวดเบิ่งเล่าหญ้าปวดๆ เลยครับ ใหญ่สูงอยู่ดอก 145 บวก เราก็ถือว่าใหญ่กว่าครับ หาเลี้ยงครับ ลูกสาวครับ ครับ เปิดราคาไว้ ลดราคาครับ คลิปนี้ครับ เพราะช่วงนี้ก็เข้าใจ ช่วงยาก ช่วงบ่มีเงินบ่มีทองล่ะ ช่วงนี้ ช่วงยากอยู่ครับ เปิดราคาไว้ 43,500 แล้วครับ ลดราคาลงมาครับ ครับ หนึ่งว่าสองตัวครับ อ่างดี นมดีแล้วครับ นมดีเลย นมตีดี ทรงลูกดีครับ ลูกสาวกินหญ้าดีกัน ออกมา กินหญ้า บ่สุบบ่ง่ายเลย สาวแล้วมันคักมันว่า แต่แข้งขาดี K68 ครับ เบิ่งคักๆ คนไทยเบิ่งคักๆ เพราะมันมีคู่เดียวครับ ไทยซีนโดดน้อยๆ นะครับ นะ ขึ้นมา ขึ้นมา ครับ ครับ เออ นั่นแหละ ครับ ครับ นะ กินหญ้าลาวปวดๆ ครับ เล็บดี เล็บดีครับ ทั้งคู่หน้าคู่หลังเลยนะครับ คือว่าบ่ขี้ร้ายดอกครับ เล็บดีเด้อ หางก็ลามลึก หางฮอดเล็บน้อยไปละครับ ที่ว่าลากดินเลยก็ได้ นมก็ดี นมโดด นมซีซ้ำกับมาเบิ่งนม นมดี เต้านมดีครับ ครับ ครับ นั่นแหละ เบิ่งคักๆ คิดว่าถ่ายบ่ครบ ถ่ายบ่รอบ ครับ ถ่ายเบิ่งคักๆ ก่อนพิจารณารายละเอียด หม่องใดบ่ครบก็สงสัยก็โทรมาถามมาคุยครับ สบายสบาย บ่ใช่ปัญหา ก่อนตัดสินใจ ครับ นั่นละ ย้ำราคาอีกทีหนึ่งครับ แม่ลูก ลดราคา โอ้ย กินเพียงหญ้าก็ได้ เปิดราคาไว้ 43,500 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสาน ครับ เอา ครับ เอาละ ฮ้อนแดดแล้ว ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนำครับ มันจั่งสิเด้งขึ้นเด้อ คันกดกระดิ่งนำครับ ตั้งแต่ถามผมมาอยู่ กดติดตามแล้วมันคือบ่ขึ้น เอา มันต้องกดกระดิ่งนำครับ สิได้แจ้งเตือนครับ นั่นละ ขอบคุณครับ ครับ เอา จบคลิปส่ำนี้ล่ะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ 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 ครับผม ครับ